เนื่องในวันผู้ลี้ภัยโลก World Refugee Day 2022 คณะก้าวหน้าร่วมกับคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดกิจกรรมสนทนาสาธารณะ วิกฤตที่มองไม่เห็น สถานการณ์ผู้หนีภัยไทยเมียนมา โดยชี้ให้เห็นว่าสภาวะการหนีภัยในประเทศไทยยังคงลำบาก เรียกร้องให้รัฐเร่งยกระดับมาตรฐานการดูแลความเป็นอยู่ และเปิดโอกาสให้ภาคประชาสังคมเข้าไปเติมเต็มกลไกการช่วยเหลือมากขึ้นครับ
ในวันนี้ 20 มิถุนายน เป็นวันผู้ลี้ภัยโลก คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับคณะก้าวหน้า และสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชน จัดกิจกรรมพูดคุยถึงสถานการณ์การหนีภัยของผู้พลัดถิ่นชาวเมียนมานับหมื่นคน จากสถานการณ์การสู้รบในหลายรัฐชาติพันธุ์เข้ามายังชายแดนฝั่งไทย ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารกุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า เริ่มกล่าวเปิดงาน ยกกรณีการลี้ภัยของชาวทิเบตที่ข้ามเทือกเขาท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ ตลอดจนชาวโรฮิงญาที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์และล่องเรือเข้ามาฝั่งไทย ก่อนจะเข้าสู่กรณีผู้หนีภัยชายแดนไทยที่ภาคเหนือที่สะท้อนถึงหนึ่งในปัญหาผู้หนีภัยล่าสุดในภูมิภาคอาเซียน
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเขาเหล่านั้นถูกผลักกลับไปนะครับ โดยรัฐบาลไทยอ้างว่าพวกเขาเหล่านั้นกลับไปโดยสมัครใจนะครับ ทั้งที่ตอนนี้ในข้อเท็จจริงก็คือมีคนที่อาศัยพักพิงอยู่ตามพรมแดนนะครับ ซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติสารวินเมยอยู่เต็มไปหมดหลายหมื่นคน แล้วก็ การดูแล ผู้ลี้ภัยที่เกิดขึ้นวันนี้อยู่ในมือของกองทัพ นะครับ ค่ายผู้ลี้ภัยที่มีอยู่ก็อยู่ในมือของกองทัพ แล้วก็การติดต่อประสานงานให้ต่างชาติเข้าไป ลำบากอย่างยิ่ง
ธนาธรยังเสนอแนวทางช่วยเหลือผู้ลี้ภัยใน 3 ช่องทาง ได้แก่ 1. การบริจาคเพื่อเยียวยา ป้องกันการสูญเสีย และบรรเทาทุกข์เฉพาะหน้า 2. การรณรงค์ทางการเมือง เพื่อให้รัฐบาลเปลี่ยนแนวนโยบายโอบรับผู้ต้องการความช่วยเหลือ และ 3. การปกป้องประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพ เพื่อไม่ให้เกิดสงครามและการแบ่งแยกอีกในอนาคต ส่วนเวทีเสวนาเริ่มต้นจากกรกนกวัฒนภูมิ Fortify Rights ที่บอกเล่าสถานการณ์ผู้หนีภัยที่ชายแดนไทยเมียนมา โดยชี้แจงว่าประเทศไทยติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรก รัฐยังขาดการจัดการอย่างเป็นระบบและเป็นเอกภาพ รวมไปถึงการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมต่างก็มีอุปสรรคทั้งฝั่งไทยและเมียนมา และที่สำคัญไม่มีช่องทางให้พวกเขาได้บอกเล่าเรื่องราวอย่างแท้จริง
การให้อาหารแต่ก่อนก็คือเป็นข้าวกล่องนะคะมีวันแรกๆนี่ข้าวกล่องบูดนะคะเพราะกว่าจะเข้าไปถึง กว่าที่เขาจะได้ทำกับข้าวเองมันก็ใช้เวลาหลายวัน อันนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีความพร้อมหรือเรื่องห้องน้ำหรือเรื่องอะไร เข้ามาอยู่ได้ไม่กี่วันโดนผลักออกไป ก็ทำให้คนหลายๆคนในช่วงนั้นนะคะเขาตัดสินใจคือเขาอยู่ตรงพม่าไม่ได้เพราะระเบิดหนักมากเขาตัดสินใจอยู่ตรงเกาะในแม่น้ำเมยซึ่งเป็น No Man's Land นะคะก็มีการตั้งแคมป์ผ้าใบตรงนั้นแทนแล้วก็เนื่องจากแม่น้ำเมยมันลดระดับต่ำลงเขาก็ ว่ายน้ำเข้ามาหรือเดินข้ามแม่น้ำเข้ามาเพื่อเอาของซึ่งผู้คนฝั่งไทยนะคะก็ได้เอาของไปตั้งไว้ที่ริมตลิ่งแล้วเขาก็มาขนของไปกันก็เป็นการที่เหมือนกับเป็นการช่วยกันเองมากกว่าที่จะเป็นการช่วยอย่างเป็นระบบนะคะ
นอกจากพื้นที่ชายแดน ศักดา แก้วบัวดี บอกเล่าประสบการณ์ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยว่า ในกรุงเทพมหานครมีผู้ลี้ภัยนอกจากโรฮิงญาและม้ง คือเวียดนาม โซมาเลีย คองโก และมากที่สุดคือปากีสถานอีกด้วย
ทุกคนเนี่ยมีอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คน ซึ่ง หลบซ่อนอยู่ในกรุงเทพทั้งที่ ไม่มีงานทำหลบซ่อนแบบผิดกฎหมายนะครับตามดินแดงบ้างประชาอุทิศบ้างจรัญสนิทวงศ์บางนาสารพัดมากมายใกล้ๆบ้านผมก็มีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ มีกว่า 1,000 คนที่โดนขังอยู่ในตม.ที่ซอยสวนพลูนี่เองหรือเขาโดนขังอยู่ที่จำนวนเยอะขนาดนี้1,000 กว่าคนเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กๆที่ผมเคยเข้าไปเยี่ยมเมื่อตอนปี 2017 ตอนที่เริ่มต้นนะครับไม่ได้มีแค่กลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่เท่านั้นเด็กอายุ2 ขวบ 3 ขวบก็โดนขังอยู่ในนั้น บางรายขังอยู่3 ปี 4 ปี 5 ปีและรายที่ผมเคยเจอนานที่สุดและผมส่งไป ประเทศที่3อย่างฝรั่งเศสเนี่ยโดนขังอยู่ถึง10 ปีนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่เลย
เศรษฐนันท์ ธนกิจโกเศศ หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสิทธิมนุษยธรรมสากล องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬา ปีการศึกษา 2564 กล่าวถึงประเด็นผู้ลี้ภัยในความตื่นรู้ของสังคม ที่แม้จะละเลยไม่ได้ แต่พบว่าผู้คนตื่นตัวกับหลากหลายประเด็นอื่นมากกว่าชีวิตของพวกเขา
จริงๆเนี่ยการที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะช่วยคนใกล้ตัวหรือว่าเรื่องใกล้ตัวมากกว่าเนี่ยก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดจากสัญชาตญาณของเรานะครับที่แบบว่าถูกสร้างมาตั้งแต่แรกให้เราแคร์กับคนที่ใกล้ตัวในครอบครัวเพื่อที่จะสืบเผ่าพันธุ์ของเราไปได้อย่างแบบว่าง่ายดายมากขึ้นนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นอะไรอะอย่างเราช่วยคนด้วยความรู้สึกที่สงสาร ซึ่งพอเราเห็นคนใกล้ตัวเนี่ยเราก็รู้สึกสงสารได้มากกว่าคนที่ไกลตัวเพราะเราเห็นเขากำลังทนทุกข์อยู่ตรงข้างหน้าเราอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็นไปได้ว่าเราเลือกที่จะช่วยคนที่ใกล้ตัวมากกว่าหรือว่าคนในประเทศเดียวกันมากกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับเคสประเทศไทยผมก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเกิดจากวิธีของระบบการศึกษาของเราหรือเปล่าที่เชฟออกมาให้มีการแบ่งเขาแบ่งเราหรือว่ามันมีการขอบเขตระหว่างความเป็นอื่นกับความเป็นเราอะไรเงี้ยทำให้ประเด็นของผู้ลี้ภัยอาจจะถูกพูดถึงน้อยลงหรือว่าอาจจะไม่ได้ถูกมองในแบบ การศึกษาในประเทศอื่นๆนะครับที่ดีแรงกว่านี้
นิติพล ผิวเหมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล เริ่มกล่าวโดยการแนะนำตัวว่าต้นตระกูลตนเองมาจากผู้ลี้ภัยชาติพันธุ์เมียน และเปิดเผยว่าในฝ่ายนิติบัญญัติเริ่มมีการจัดทำรายงานศึกษาข้อเท็จจริงของรัฐสภาระหว่างประเทศ International Parliamentary Inquiry หรือ IPI ร่วมกับรัฐสภาอาเซียนและรัฐสภานานาชาติ เพื่อจับตาสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในเมียนมา
ในฐานะของคนที่วันนี้เติบโตขึ้นมาแล้ว มาเป็นสสมาเป็นนักการเมืองของพรรคอนาคตใหม่จนกระทั่งถึงพรรคก้าวไกลผมอยากจะส่งต่อโอกาสนี้ นะครับให้กับอีกหลายคนที่ยังมีสถานะเหมือนตามรูปที่ทุกท่านเห็นด้านหลังนี้ นี่คือความฝันผม นะครับผมก็มุ่งมั่นจะทำตามความฝันของผมต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้ ชาลส์ ซานติอาโก ประธานสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชน ให้ความเห็นผ่านวีดิทัศน์ว่า ปัญหาผู้ลี้ภัยถือเป็นความล้มเหลวในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งประเทศสมาชิกจำเป็นต้องปฏิบัติตามหลักการมนุษยธรรมสากล ยุติการเกลียดชังและเลือกปฏิบัติทางชาติพันธุ์ ไม่ใช้หลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน หรือ Non-Interference Principle เป็นข้ออ้างในการเพิกเฉยต่อปัญหา และเรียกร้องให้สมาชิกอาเซียนร่วมมือกัน มุ่งคุ้มครองช่วยเหลือผู้ลี้ภัยอย่างเหมาะสม ปัจจุบันสถานการณ์การลี้ภัยเป็นความท้าทายทั้งระดับโลกที่ตัวเลขทะลุกว่า 100 ล้านคน และก็เป็นความท้าทายต่อการจัดการของภาครัฐ ในกรณีประเทศไทยวงเสวนานี้เห็นว่าสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาจำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมอย่างเหมาะสม ซึ่งจะเกิดขึ้นได้หากมีการเปิดช่องทางให้ภาคประชาสังคมและองค์การระหว่างประเทศที่มีบทบาทโดยตรงเข้ามาเติมเต็มกลไกส่วนนี้โดยการคุ้มครองต้องเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะความรู้สึกสงสารชั่วครั้งคราว แต่เป็นพันธะทางศีลธรรมที่มองเพื่อนมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน ณัฐนนท์ เจริญชัย The Reporters รายงาน